ท่านผู้ชมเคยเจอปัญหานี้หรือเปล่าครับ เวลาเข้าสวนเข้าไร่ต้องเตรียมอุปกรณ์หลายอย่างจอบเสียม แต่ว่าวันนี้เรามีวิธีแก้ปัญหา คาดตัวนี้นะครับ คาดเทพสามารถใช้กับงานเกษตรได้หลายอย่าง เข้าไร่เข้าสวนพรวนดินถางหญ้า ตัดหญ้า สบายสบายพรวนดินสบายมากครับผม ใช้ดี คาดโคตรเทพ
ตัวนี้นะครับ คาดโคตรเทพนะครับ ตัวนี้นะครับผลิตมาจากนะครับเหล็กอย่างดีนะครับ หนา 2 มิลตัวนี้นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ นี่มาดูนะครับท่านผู้ชมของเราของแท้แน่นอนครับ ที่สุดในท้องตลาดครับตอนนี้นะครับ ดูท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาโยกจะมาโยกแบบนี้มันก็ไม่ใช่ครับท่านผู้ชมนะครับ ผมบอกเลยว่าเราขายคุณภาพกันจริง ๆนะครับ ตะเข็บแนวเย็บ ก็เย็บมาอย่างดีนะครับ เชื่อมรอยต่อ แบบว่าเชื่อมหนาเชื่อมแน่นนะครับนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับคอจับเป็นเหล็กป้องอ้อยอย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้นะครับสามารถใส่กับด้ามอะไรก็ได้ครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมใส่มาให้ดูเลยตัดใหม่ๆสดๆครับ ตัวนี้เป็นไม้ไผ่สดครับ ตัวนี้นะครับเฉพาะคาดนะครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานเรารับประกันเลยท่านผู้ชม ซื้อไป ไม่ดีไม่มีคุณภาพอ่อนนะครับ ใช้ไม่ได้ส่งคืนมาเราคืนเงินให้เต็มจำนวนครับ ตัวนี้ 299 บาทครับ ตัวนี้ 299 บาท ของแท้แน่นอน 2 มิลเหล็กหนา นะครับ ถ้าใช้งานจริงไม่ได้ ส่งขึ้นมาการันตีเลยจากธนากร ฟิชชิ่งครับ